ไอเราก็นึกว่าแบบเออไม่ต้องอะไรอ๋อไม่มีป่ะอุ้ยเชี่ยมีข้างหน้าด้วย <laughs> มีข้างหน้าด้วยเหรอโอ้ข้างล่างไปไหนได้ไหมอ่ะข้างล่างไปได้นะถ้าเราไม่อยากไปข้างโอ้โหแม่งเอ้ยมึงอืมเก็บกูทุกดอกมันจะกลับมาพร้อมๆกันใช่ไหมเฮ้ยช่วยกระโดดสวยแล้วเฮ้ยเฮียมีเครื่องกูไม่ตายเหรอ <laughs> นี่กูต้อง <laughs> บันทึกเจ้าแห่งเพลิงคลั่งใต้ดินฉันรู้สึกของเรนเดลไตองคุลีเจ้าแห่งเพลิงคลั่งของเราถูกคุมขังอยู่โอเคเดี๋ยวไปพานี้แหละอุ้ยมาจริงโอ้มาจริงว่ะมาไถ่บาปหน่อยไหมพี่พี่ไถ่บาปหน่อยเปล่าผมว่าพี่น่าจะทำบาปไปเยอะเหมือนพี่แกจะไม่ชอบไถ่บาปหืมกูวิ่งเล่นเป็นชาติกูเพิ่งเจอพรเอ๊ะเอากูวิ่งผิดทางนี่หว่าเอาสายฟ้าศักดิ์สิทธิ์ไปแดกไปโอ้โห ควงสวัสดบานบุรีกันเลยทีเดียวนะครับผมหากคิดว่าจะพุ่งสู่พุ่งสู่เพลิง
The frenzied flame, I ask that you cease.
คลั่ง ล้มเลิกเสียดีกว่า
It is not to be meddled with.
ถ้าไม่ควรแต่ต้อง สินนั้นโคตรเกลียดด่านนี้เลยแม่งไงถึงปะสวยสวยครับพี่ถ้าเราใช้ปุยนุ่นแล้วมันจะตกเบาขึ้นไหมอ่ะเพราะเราจะกระโดดตรงนี้ไงเฮ้ยชึบเฮ้ยได้สวยเลยโอ้โหสวยงามครับผมอันนี้ลงไปเฉยก็น่าจะได้เออโอ้โหเบาตีนมากสุดยอดเลยครับพี่ดีครับผมยาฮูสวัสดีครับอ้าวไฮยิต้าสวัสดีเฮ้ยบอกกูทีมึงลงยังไงอ่ะขอเคล็ดลับหน่อยราชา เพลิงคลั่ง
Frenzied flame is no lord at all.
หาใช่ราชาที่แท้จริงหรือไม่
When the land they provide
โลกที่ไร้ซึ่งจะมีราชาได้อย่างไร
peace as well, are you?
มาถึงแล้วเหมือนกันเหรอมึงอะมาได้ยังไง
I realized as we've talked,
มึงมาได้ยังไงกูยังงงเลย
I'll be
ไตรองคุลีเดี๋ยวเรารับพลังจากไตรองคุลีแล้วเราก็หาหักหลังมันทีหลังแล้วเราก็ไปรับใช้พระพระมหาประสงค์แล้วพอพระมหาประสงค์มาปั๊บเราก็ฆ่ามันทิ้งแล้วเราก็เป็นราชาเองยูแย่แต่โทษทีอะข้าจะไม่ยอมสละหญิงสาวข้าจะไม่สละฮาเลมของข้าอีกแล้วตั้งแต่เฟียไล่สัตว์แล้วทำไมไอ้ไว้มันมีเกาะรอยนิ้วมือแล้วทำไมกูต้องไปโดนรอยนิ้วมือในตัววะไม่เข้าใจจริงๆเพราะฉะนั้นข้าก็ไม่อาจ ปรองดองกับท่านได้อีกต่อไป
You are no longer fit. Our journey together
การเดินทางร่วมกันครั้ง สุดท้ายสิ้นสุดลง
ends here. And remember,
ตรงนี้ และจงจำเอา ไว้
should you rise as the Lord of Chaos,
หากท่านได้เป็นราชาแห่งเพลิงหายนะจริง
I will kill
ข้าคงต้องฆ่าท่านแน่ๆ
Companion.
ท่านผู้เคยเป็นผู้ร่วมทางของข้าลาก่อนนะ
Goodbye, Torrent.
ทอเรนต์อุ้ยรู้สึกผิด
Burn me with the flame
สัมผัสข้าแผดเผาข้าด้วยไฟ
to make me your lady.
ดวงนั้นให้ข้าเป็นหญิงร่างทรงของท่านอะไรนะพูดคุยหน่อย ดิ
Could you please rest your burn me with the flame
อ๋อแผดเผาข้าด้วย ไฟดวงนั้นอืมเฮ้ยมึงไม่เข็ดใช่ไหมไม่เห็นไอ้พวกที่มันอยู่ข้างบนเลยโอ้ยื่นหน้ามาละโอเคเราสัมผัสให้ก็ได้กูมีเพลิงข้างจริงว่ะโอ้
to make It burns.
ร้อนเหลือเกิน What the fuck เอาเอาเอาเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ อ้าวเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย แล้วไฟนี่คืออ้าว อ้าว อ้าวไม่ใช่กูต้องไปรีบอลไฟแล้วก็สลบอ้าวอ้าว ตราประทับเพลิงข้างหินเพลิงข้าง เอาไฟเอาเอาไฟหมุนตามด้วยเอาสุดยอดเลยทีเดียว อยากโดนตีนล้วงคอ <laughs> ไม่ใช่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 เออพูดผิดพูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น ล่าสุดเราก็เป็น Lord of Frenzy Flame ไปเรียบร้อยแล้วก็โดนหลายๆคนเกลียดเอ้ยเราข้างล่างนี่ไป Welcome to Dark Souls ไปเร็วทอร์เรนต์เมลีน่าทิ้งเราไปแล้ว <laughs> หรือเรานะที่ไม่ฟังเมลีน่า โดนไปดิโดนไปดี เฮ้ยอุรุไถมันทำอะไรวะ มันปลาอู้มันปลาพวกค่าสถานะเหรอ สุดยอด น่าใช้ขึ้นเยอะ แปลว่าไอ้ข้อสอู้ เฮ้ยมันปลาพวกของอู้ เฮ้ยน่าใช้ว่ะ เฮ้ยสุดยอดเลยอันเนี้ย เจ๋งเจ๋งเจ๋งกระท่อมที่ตั้งอยู่โดดเด่และโดดเดี่ยวและดูดี ฮะ เฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยรุนแวร์ ไม่แต่เป็นรุนแวร์ตัวเล็กแล้วตัวแม่มันอยู่ไหนอะ อ๋อกูเจอตัวแม่มันละ กูว่าแล้วเชียว Lord of Frenzy Flame กากขนาดนี้เลยเชียวแหละ <laughs> สุสานรองฟูริโอซาอืมชื่อดีชื่อดีชื่อดีอยู่ จะได้เปลี่ยนอ๋อกูยังไม่ได้ใส่ไอเทมอะไรเลยดีหว่า โอ้โถเอ้ยไม่แล้วไอ้ที่สับคันโยกมันอยู่ใส ดูก็รู้ว่าต้องกิ้ง อ่าเรากลับมาข้างบนแล้ว เอ้า อุ้ยกูโดนอะไรวะอ้าวล่วงเลยทีนี้ ขอให้มีความสุขกับการไปเดินมาใหม่เยี่ยมจริงๆ จริงๆเลยเชียว โอเคโอ้ยแม่งเป็นน้องระเบิด โอ้เจอแล้วที่สับคันโยก เชี่ยกว่าจะเจอเจทีเราก็กลับมาตอนแรกแล้วสินะ ไม่มันไม่ใช่ <laughs> กูอยู่ไหนเนี่ย ช่วยด้วย อ่าเรากลับมาตอนแรกแล้วเพราะมีน้องไหนี่ถ้าใครฆ่าน้องไหนะมึงกลับมาไม่ได้นะมึง นี่ไงไม่ล้มเลยสัตว์ล้มสิ เออ ตรงนั้นมันคืออะไรอ่ะมันดูเหมือนเป็นวิหารหรือว่า โอ้ลีชิตมันวิ่งเข้ามาได้ bye bye สุสานวิรชนฟูริโอซาสวย ในนี้มีอะไรไหมครับอุ้ยเชี่ยกูว่าแล้ว กูขนลุกเลย เอ่อทางโล่งๆแบบนี้มันเอ่อ Welcome to Dark Souls ไม่มีทางไปแบบนี้มันมีทางโล่งๆแบบอ๋อโอเคโอเคไม่น่าจะมีหรอก อ๋อมึงเสกเอาเหรอ ไอเราก็นึกว่าแบบเออไม่ต้องอะไรอ๋อไม่มีป่ะอุ้ยเชี่ยมีข้างหน้าด้วย <laughs> มีข้างหน้าด้วยเหรอโอ้ข้างล่างไปไหนได้ไหมอ่ะ ข้างล่างไปได้นะถ้าเราไม่อยากไปข้างโอ้โหแม่งเอ้ยมึงอืมเก็บกูทุกดอก ไม่มีทางไปไม่มีอะไรเลยกูตายแน่กูตายแน่กูตายแน่ โอ้โหแล้วมีสองข้าง <laughs> double เครื่อง เออไอพวกรถม้าท้าศึกพวกนี้แม่งเอ้ย อ๋อมีที่โอ้พักตรงนี้ได้โอเคขอบคุณครับ เอากูโดนเอากูโดนอ้าวอ้าวโดนสองฝั่งเลยด้วยอ้าวกู สุดจริงๆสมกับชื่อสุสานวีรชนฟูริโอซาจริงๆเอ้ยตรงนี้มันไปไม่ได้หรอ Welcome to Dark Souls ไม่น่าได้ Welcome to Dark Souls ขนาดนั้นมันจะกลับมาพร้อมๆกันใช่ไหม เฮ้ยช่วยกระโดดสวย เรา เฮ้ยเฮียมีเครื่อง กูไม่ตายเหรอ <laughs> นี่กูต้อง <laughs> กูทำอะไร กูอยู่คณะกายกรรมเหรอวะ ข้างในนี้มีอะไรไหมครับมีดิครับ มีทุกอย่างที่มึงไม่ต้องการที่สุดเลยอะยังไงก็ได้ขอแค่ไม่กลับไปที่ไอ้กงล้อมรณะส้นตีนเมตอะไรพ่องตายนั่นเลยเข้าในแค่นั้นแหละรู้ไหมรู้สึกว่าผมต้องเดินไอ้เดินไต่สะพานตรงนั้นวะ เพราะอันนี้เหมือนกลับไปอยู่ข้างบนก่อนที่จะล่วงลงมาใช่ปะใช่ปะใช่ปะ ตรงนั้นเป็นประตูดันเพราะงั้นไม่น่าจะเป็นทางไปกูตายเปล่าวะเนี่ย ตายแน่เลยเฮียโอ้โหกูทำอะไรของกูเนี่ย <laughs> ความขี้เกียจ <laughs> เออถึงอยู่หน่อยๆเว้ยเฮ้ยเชี่ยแม่งเอ้ย <laughs> พลาดนิดนึงเฮ้ยอันนั้นโคตรฟุกเลยที่ลงมาได้อะ ตื่นเต้นอาจจะต้องลงตรงศพปะ เออเพราะศพมันก็บอกอยู่ว่าแบบเออกูลงตรงนั้นนะแต่กูลงไม่ทัน <laughs> กูดูนานเกินแต่กูลงไม่ทันกูก็เลยกลายเป็นศพ อย่าอย่าอย่า <laughs> แม่งเอ้ย มึงเด้อมึง อีกนิดเดียวสุดยอด <laughs> สุดยอดจริงๆคนออกแบบ สุดยอดผมว่าเราต้องลงตรงศพนี่แน่ๆจริงด้วยโอ้โหกูเชื่อมึงเลยอ่ะกูเชื่อมึงสุดๆเลยอ่ะ นี่เลยปุ๋ยฝ้ายอุ่นไออุ่นนุ่มนิ่มอะไรสักอย่างอ่ะ น่าจะช่วยเราได้เยอะอยู่ มึงว่ามันตรงไหมตรงแหละ สวยงามไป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 หูชุบกูว่าแล้วมึงต้องกระโดดกระโจนเข้ามาคิดไว้แล้วผมไม่ได้คิดไว้แล้วกูโดนมาเยอะใช่เนี่ยทางไปต่อ <laughs> มึงยังวิ่งเหรอไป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 เร็ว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 อู้ไม่รอด เฮ้ยชุบอุ้ยเข้าได้สวยแดกเฮ้ยกูอยู่ไหนวะเนี่ย โอ้ my god โอ้โหชีวิตช่าง ระทมถูก เดี๋ยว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 นะอ๋อสลับฝั่งเหรอ อะไรวะเนี่ย กูมาถูกทางเหรอวะ กูมาถูกใช่ไหมอะ แล้วกูต้องไปบนหรือไปล่างล่ะคำถามตรงนี้แหละ โอ้โหกูว่าต้องดักกูทุกทีอะ ดักกูทุกทีดักกูทุกที ชกแม่งมันด้วยหมัดเลยแหละ กูกลับมาที่เดิมนี่ว่า แล้วเดี๋ยวเราจะวิ่งลงไปเพื่อไปดูโอ้ยยัดแม่งเชี่ยออกผิดเวลาทำไมมึงจะสปอนต่อหน้ากูเลยอ๋อไม่มีคันโยกเปิดได้เลยทำไมไม่มาตั้งแต่แรก ทำไมผมไม่มาตั้งแต่แรก อัศวินพิมพ์หลอมสองตัวพ่อของตายโอ้โห โอ้กูถามจริง ไม่ได้โอ้ไม่ได้ช่วยอะไรเลย ถือโล่แล้วมันเจ๋งหรือไง โหขนาดเสายังล้างมันไว้ไม่ได้ เฮ้ย เอ้ยไม่เจอ ขนาดเสายังล้างพี่ไว้ไม่ได้เลยอย่างนั้นหรือริมดิกูไม่ไปหรอกพอนะกูไม่เดินใหม่ละไม่เอาอะ นักธนูดีๆนักธนูดีๆกูบอกว่านักธนูดีๆ กูได้อะไรมาเนี่ยเสริมการม้วนตัวหลบแต่ได้รับความเสียหายมากขึ้นกูมาเอาไอเนี่ยนะกูได้ไอเนี่ยนะโอ้โห ถามจริงโอ้โห กูทำไปทำไม กูทำไปทำไมกูทำไปเพื่ออะไรควงสว่านบานบุรีมาแล้วจ้า มามีแค่ตัวเราและตัวเราเท่านั้นที่จะเชื่อในตัวเราเองได้สรุปมันคืนชีพตรงนั้นหรือมันคืนชีพตรงไหนวะไอ้เชี่ยหรือมันอะไรวะ มีแค่ตัวเราเท่านั้นแหละที่เชื่อในตัวเราได้ ออกมาเลยตัวผมและตัวผม อะไรกันครับเนี่ยโอ้โหอย่างกว้างเฮ้ยเดี๋ยวนะและมีหางสองตัวเหรอไม่รู้สิผมรู้สึกไม่ชอบไปตัวนั้นมากกว่า โอ้โห ไม่กูไม่ชอบมึงทั้งสองตัวแหละ <laughs> ถ้ากูไม่ชนะกูไม่ออกถ้ากูออกแล้วกูจะต้องไปเดินใหม่ไม่มีทาง โอ้กระซวกทีเดียว อืมคิดอะไรไม่ออกก็เฮ้ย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 ไม่ตายกูยังไม่ตายกูยังไม่เออกูตายเอ้ายัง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  ยังยังยังกูยังไม่ตาย เฮ้ยไหวอยู่นะ นายเจ๋งที่สุดเลยเพื่อนเอาดิเออไอตัวนี้กาก ในแบบ ในแบบว่าเออ ไม่รู้สิ มันกากยังไงวะ <laughs> มันกากยังไงวะบอกผมที อืมมึงเคยเห็นเปล่าคาตานะระยะไกลอ่ะ มีที่นี่ที่เดียวนะเว้ยบอกก่อน คาตานะระยะไกลอ่ะไอ้หนู เฮ้ยใครให้มึงอยู่คู่กันวะมันคุ้มใช่ไหม พูดเลือดหยดเดียว <laughs> มันมันคุ้มใช่ไหมตอนเนี้ย